สวัสดีครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาเราจะเลือกรถมอเตอร์ไซค์สักคันเนี่ย นอกจากเรื่องเครื่องยนต์ ดีไซน์แล้ว ล้อก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญมากๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่า ระหว่างล้อแม็กกับล้อซี่ลวด แบบไหนกันแน่ที่เหมาะกับเรามากกว่ากัน เพราะเชื่อเถอะครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่มันส่งผลกับการขี่ของเราแบบเต็มๆเลยล่ะครับ คำถามก็คือ เออ แล้วจริง ๆ มันเป็นแค่เรื่องสไตล์ เรื่องความเท่อย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในการวิเคราะห์เจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาไขข้อข้องใจกันให้เคลียร์ไปเลยครับว่า ทั้งในเรื่องสมรรถนะ ความปลอดภัย แล้วก็การดูแลรักษาเนี่ย การเลือกครั้งนี้มันสำคัญขนาดไหน มาเลยครับ มาทำความรู้จักกับคู่ชิงของเราในวันนี้กันก่อน ทางซ้ายมือเนี่ยคือล้อแม็กครับ มาพร้อมกับ character ที่แข็งแกร่ง และภาพลักษณ์ที่ดูโมเดิร์นทันสมัย ส่วนทางขวาคือล้อซี่ลวด ที่มีจุดเด่นเรื่องความยืดหยุ่นสูง และสไตล์ที่ต้องบอกว่าคลาสสิกเหนือกาลเวลาจริง ๆ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจเรื่องโครงสร้างพื้นฐานของล้อทั้งสองแบบกันก่อนดีกว่า เพราะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บนะ เราจะ get เลยว่าล้อแต่ละประเภทมันถูกสร้างมาเพื่ออะไรกันแน่ เริ่มกันที่ล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ล้อประเภทนี้เนี่ยเขาผลิตขึ้นมาจากการหล่อหรือการอัดขึ้นรูปโลหะผสมอย่างอลูมิเนียมหรือแมกนีเซียม ให้กลายเป็นชิ้นเดียวกันเลยครับ ไม่มีรอยต่อ ผลที่ได้ก็คือโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆ ทนทานต่อการบิดตัวได้แบบสุดๆ ทีนี้มาดูฝั่งล้อซี่ลวดกันบ้าง อันนี้จะแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับ มันคือการเอาชิ้นส่วนหลักๆ สาม อย่างมาประกอบกัน นั่นก็คือดุมล้อตรงกลาง ขอบล้อวงนอก แล้วก็มีซี่ลวดเหล็กหลายสิบเส้นนี่แหละครับ ที่ทำหน้าที่ขึงดึงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งโครงสร้างแบบนี้นี่เองที่ทำให้มันมีความยืดหยุ่นให้ตัวได้ เอาล่ะครับ เข้าสู่สังเวียนแรกกันเลย เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของสมรรถนะล้วนๆ โดยเฉพาะเรื่องความแข็งแกร่งกับน้ำหนัก มาดูกันว่าหมัดต่อหมัดใครจะเหนือกว่ากัน ถ้าพูดถึงเรื่องความแกร่งนะฮะสองตัวนี้มีดีกันคนละแบบเลย ล้อแม็กเนี่ยจะมีความแข็งสูงมาก เหมาะกับการวิ่งบนถนนเรียบๆ ต้านการบิดตัวได้ดีเยี่ยม แต่ถ้าเจอหลุมแรงๆเข้าไปเต็มๆ ก็มีสิทธิ์แตกร้าวได้เลยนะครับ ในขณะที่ล้อซี่ลวดเนี่ยเขาจะยืดหยุ่นกว่ามาก สามารถดูดซับแรงกระแทกจากหินหรือทางขรุขระได้ดีกว่า เรียกว่าเป็นสายถึกสำหรับทางลุยโดยเฉพาะเลยครับ มันมีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้แบบชัดเป๊ะเลยครับ เขาบอกว่าสำหรับสนามแข่งให้เลือกล้อแม็กสำหรับทางออฟโรดให้เลือกล้อซี่ลวด แค่นี้ก็บอกถึงจุดประสงค์หลักของล้อแต่ละแบบได้เป็นอย่างดีแล้วครับ มาต่อกันที่เรื่องน้ำหนักบ้าง โดยทั่วไปแล้วล้อแม็กจะมีน้ำหนักเบากว่า ซึ่งการที่ล้อเบาลงเนี่ยมันช่วยลดมวลใต้สปริงทำให้รถตอบสนองได้ดีขึ้นมาก ส่วนล้อซี่ลวดที่หนักกว่า ก็เป็นการแลกมาด้วยความทนทานและความสามารถในการรับแรงกระแทกที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ แล้วไอ้น้ำหนักที่เบาลงของล้อแม็กเนี่ย มันดีงามยังไง โอ้โห บอกเลยว่าเยอะครับ หลักๆเลยคือ อัตราเร่งจะดีขึ้น ปรูดปราดกว่าเดิม การเบรกก็จะตอบสนองได้ไวกว่า สั่งให้หยุดก็หยุดได้ทันใจกว่า แล้วก็การควบคุมการเข้าโค้งต่างๆ ก็จะคมกริบเลย ทั้งหมดนี้ก็เพราะมวลการหมุนที่ลดลง ซึ่งสำคัญมากๆสำหรับรถสายสปอร์ตครับ โอเคครับ คุยเรื่อง performance กันไปแล้ว ทีนี้มาดูในชีวิตจริงกันบ้างดีกว่า สวยอย่างเดียวพอหรือเปล่า หรือว่าต้องดูแลกันวุ่นวายแค่ไหน มาดูกันครับ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับ จะเห็นเลยว่าล้อซี่ลวดเนี่ยต้องการการดูแลที่จุกจิกกว่า ต้องคอยเช็คความตึงทำความสะอาดยากกว่า แต่ข้อดีของมันคือซ่อมง่ายมากครับ ถ้าซี่ไหนพังก็เปลี่ยนแค่ซี่นั้นจบ ส่วนล้อแม็กนี่ดูแลง่ายสุดๆ แค่ล้างทำความสะอาดก็พอ แต่ถ้าเสียหายหนักๆ เช่นดุ้งหรือแตก ส่วนใหญ่คือจบครับ ต้องเปลี่ยนยกวง และอีกจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องชนิดของยางครับ ล้อซี่ลวดแบบดั้งเดิมส่วนใหญ่ต้องใช้ยางใน แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อย่างล้อซี่ลวดแบบ tubeless ในรถ Adventure รุ่นใหม่ๆ ที่รวมเอาข้อดีของความทนทานแบบซี่ลวด เข้ากับความสะดวกสบายแบบ tubeless ในขณะที่ล้อแม็กเกือบทั้งหมดเป็นแบบไม่ใช้ยางในอยู่แล้ว การดูแลล้อซี่ลวดเนี่ยต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยครับ ต้องคอยเช็คความตึงของซี่ลวดเป็นประจำ เพราะถ้ามันหย่อนไปล้อจะเสียศูนย์ได้ง่าย ต้องขยันทำความสะอาดตามซอกเพื่อป้องกันสนิม และถ้าล้อเริ่มส่ายเริ่มไม่กลมก็ต้องเอาไปขึ้นซี่ลวด ตั้งล้อกันใหม่ ซึ่งถึงจะดูยุ่งยากหน่อย แต่มันก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของล้อไปได้อีกนานเลยครับ ตัดภาพมาที่ล้อแม็ก โอ้โห ดูแลง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ แค่ล้างทำความสะอาดก็พอแล้ว แต่ความง่ายแบบนี้มันก็มีข้อควรระวังนะครับ คือถ้าเกิดอุบัติเหตุจนมันร้าวหรือดุ้งหนักๆเนี่ย เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ส่วนใหญ่คือจบข่าวครับ เปลี่ยนใหม่สถานเดียว ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะสูงตามไปด้วย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายที่หลายคนรอคอย เราจะมาฟันธงกันเลยว่า สรุปแล้วเนี่ยล้อประเภทไหนที่เกิดมาเพื่อสไตล์การขับขี่แบบไหน จะได้เอาข้อมูลไปตัดสินใจเลือกกันได้ถูกครับ เริ่มกันที่ชาวเมืองหรือคนที่ขี่รถในเมืองเป็นหลักนะครับสำหรับสไตล์นี้ล้อแม็กคือคำตอบสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้แล้ว ด้วยน้ำหนักที่เบา การควบคุมที่คล่องตัว และการดูแลรักษาที่ง่ายสุดๆทำให้มัน perfect มากสำหรับการซอกแซกไปตามสภาพจราจรบนถนนลาดยางในเมือง แต่ถ้าเป็นสายลุย สาย adventure ที่ชอบออกไปผจญภัยในทางฝุ่นหรือออฟโรดแล้วแหละก็ล้อซี่ลวดคือเพื่อนแท้เลยครับ ชนะขาดลอย ความสามารถในการดูดซับแรงกระแทกหนักๆ และความสะดวกในการซ่อมแซมกลางทาง ถือเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางในเส้นทางที่เราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย แล้วถ้าเป็นสายซิ่งสายสนามล่ะ อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับ ล้อแม็กเท่านั้น คือมันเป็นสิ่งจำเป็นเลยนะฮะ เพราะน้ำหนักที่เบาลงจะช่วยสร้างความได้เปรียบในทุกๆ ด้าน ทั้งอัตราเร่ง การเบรก ความเร็วในการเข้าโค้ง ซึ่งทุกเศษเสี้ยววินาทีในสนามเนี่ย มันชี้ขาดผลแพ้ชนะได้เลย ทีนี้มาถึงสาย touring เดินทางไกลๆกันบ้าง อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยครับคำตอบมันอยู่ที่ว่า จะไปที่ไหน ถ้าเส้นทางส่วนใหญ่เป็นไฮเวย์สวยๆ ถนนเรียบๆ ล้อแม็กก็จะให้ความสะดวกสบายมากกว่า แต่ถ้าในทริปนั้นมีแผนจะลุยทางโหดๆ ทางทุรกันดารด้วย ล้อซี่ลวดจะทำให้อุ่นใจและไว้ใจได้มากกว่าเยอะครับ มาถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ถ้าเน้นเรื่องสมรรถนะบนถนนเรียบๆ กับสไตล์ที่ทันสมัย ไปที่ล้อแม็กได้เลย แต่ถ้าหัวใจเรียกร้องหาความทนทานในทางลุยๆ กับลุคคลาสสิก ล้อซี่ลวดคือคำตอบครับ การเลือกครั้งนี้มันสะท้อนถึงจุดประสงค์และ passion ของนักบิดแต่ละคนได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ไม่ว่าตอนนี้จะใช้รถอะไรอยู่ หรือกำลังฝันถึงขั้นไหน ลองมองไปที่ล้อของมันดูนะครับ แล้วลองถามใจตัวเองดูเล่นๆว่า ล้อคู่นั้น มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนและสไตล์การขับขี่ของเราอยู่หรือเปล่า